สำหรับคนที่ใช้งานตัว Microsoft Word นะคะ แล้วมีปัญหาเวลาที่ทำงานร่วมกับตารางข้อมูลยาวๆนะคะ แล้วมันล้นไปที่หน้าอื่น เวลาที่มันมาหน้าอื่นเนี่ย เราก็จะมีปัญหาแหละตรงที่หัวตารางมันไม่ตามมาด้วยนะคะ เวลาที่เราจะปริ้นออกไปใช้งานเนี่ยหน้าแรกก็สวยงามโอเคเลย พอย้ายไปดูหน้าสองเปิดเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันเป็นข้อมูลของอะไรนะคะ บางคนก็จะใช้เป็นวิธีการแก้ไขตัวบนสุดให้เป็นหัวตารางนะคะ กลายเป็นว่าต้องทำงานเพิ่มนะคะ เพราะว่าข้อมูลมีจำนวนเยอะ แล้วเราก็ต้องมานั่งเพิ่มทุกๆหน้าเลยในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวครูแพรวจะสอนวิธีการเพิ่มหัวตารางนะ แบบอัตโนมัติแบบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูข้อมูลของเรานะคะ เราก็จะมีตารางข้อมูลที่มีหัวตารางแบบปกติตรงนี้ แต่ถ้าเกิดไปดูหน้าอื่นมันจะไม่มีนะคะ เวลาที่เราจะตั้งค่าเนี่ย เราจะต้องกลับมาที่หัวตารางตรงนี้นะคะ ให้มาที่เมนู Table Layout นะคะ Table Layout เราจะมีคำว่า Property อยู่ คลิกขึ้นมาเลย ตรงนี้จะมีให้เราติ๊กนะคะ Repeat as header ก็คือสั่งให้มันทำซ้ำหัวตารางนะคะ ใครที่ไปคลิกที่ตรงหัวตารางจุดอื่นนะคะ ไม่ใช่จุดแรกของข้อมูลตรงนี้เนี่ย มันจะไม่สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน แล้วก็คลิกตัวนี้ เสร็จแล้วก็กดโอเค ไปดูผลลัพธ์กัน อพอเลื่อนลงมามีหัวตารางที่มัน repeat ตัวเดิมนะคะ ที่เราสั่งให้เขาทำซ้ำ เลื่อนลงมาอีก อ่ะ ก็มีครบทุกหน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีข้อมูลกี่หน้าเนี่ย เขาตามใส่ให้เรา แล้วก็ถ้าเกิดเรามีการเพิ่มเติมข้อมูลล่ะ อ่ะ ขอทดลองก๊อปข้อมูลยาวๆไปใส่โชว์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มข้อมูลลงไปนะคะ อ่า ตรงนี้เพื่อที่จะได้ดูว่าเมื่อตั้งค่าแล้วเนี่ย เมื่อมีการเพิ่มข้อมูลลงไป หัวตารางก็จะโผล่ให้เราอัตโนมัติเลย ก็หมดกังวลไปนะคะ ตรงนี้สำหรับคนที่ทำงานบน Microsoft Word แล้วต้องจัดการตารางข้อมูลยาวๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน plearningexcel นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ